ออมทองที่อื่นแล้วไม่ดีลองเปลี่ยนมาออมที่นี่กันไหมเพื่อนๆกับ truemoney Wallet นะครับเขามีฟังก์ชันออมทองนะเพื่อนๆเผื่อใครยังไม่รู้เนี่ยเรามาดูวิธีการออมนะครับเริ่มต้นง่ายๆนะครับเพียงแค่100 บาทเพื่อนๆก็สามารถออมทองกับ truemoney Wallet กันได้แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีออมทองนะครับไปเปิดบัญชีออมทองกันก่อนนะครับสำหรับใครที่เปิดเสร็จแล้วนะมาดูวิธีการซื้อกันได้เลยครับเลือกที่บัญชีออมทองครับเพื่อนๆแต่เลือกตรงนี้กันเข้าไปนะที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับผมก็มีทองอยู่ที่ประมาณ9 บาทนิดๆนะครับผมเอาเหรียญไปแลกมานะเพื่อนๆเหรียญไปแลกมาเป็นออมทองนั่นเองนะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะราคาทองนะปัจจุบันตรงนี้มีส่วนสำคัญนะครับเพื่อนๆเวลาเราจะซื้อเนี่ยเราจะต้องซื้อตอนที่ราคามันถูกถูกต้องไหมแล้วเวลาเราขายทองมันขึ้นเราค่อยขายเราถึงจะได้กำไรถูกต้องไหมครับผมนี่คือราคาทองณปัจจุบันที่เราจะทำการซื้อนะเพื่อนๆนะเสร็จแล้วมันจะมีปุ่มคำว่าออมทองอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับแตะที่ปุ่มตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะทำการออมทองกันนะครับแตะเข้าไปปุ๊บต่อจากนั้นนะครับเราจะเริ่มออมทองกันนะเพื่อนๆขั้นต่ำคือ100 บาทเห็นไหมเพื่อนๆนี่เลยนะครับขั้นต่ำคือ100 500 1,000 2,000 แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยครับและในขั้นตอนถัดมานะครับเพื่อนๆดูตรงนี้ให้ดีนะครับเวลาที่เราต้องการจะยกเลิกการออมทองนะครับสามารถทำได้ในกรณีที่มีมูลค่านะครับไม่เกินนะครับเพื่อนๆตรงนี้สำคัญมาก 3,000 บาทนะครับตรงนี้เพื่อนๆใน 3,000 บาทเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆออมนะครับไม่เกิน 3,000 บาทเนี่ยสามารถยกเลิกได้นะครับเสร็จแล้วเงินเนี่ยจะคืนเข้าไปที่ truemoney Wallet ของเรานั่นเองครับเพื่อนๆฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะคืนเนี่ยต้องออมได้ไม่เกิน 3,000 บาทนะครับถ้าเกินกว่านี้นะครับจะต้องสั่งเป็นทองนะครับผมจะออม100 บาทเพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างครับแตะที่100 บาทครับให้มาแตะที่คำว่าฉันรับทราบเงื่อนไขการให้บริการครับแตะตรงนี้ครับเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับแตะที่ปุ่มคำว่าถัดไปนะครับแตะที่ปุ่มคำว่าถัดไปตรงนี้ได้เลยนะตรงนี้เพื่อนๆค่าธรรมเนียมนะครับ0 บาทค่าภาษี0 บาทนะครับเพื่อนๆรวมออมทอง100 บาทรับเต็มนะครับผมเสร็จแล้วก็แตะที่คำว่ายืนยันการออมทองครับผมจะทำการชำระผ่าน truemoney Wallet นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็เติมเงินเข้าไปใน truemoney Wallet ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็แตะที่คำว่าจ่ายได้เลยนะครับเพื่อนๆแตะได้เลยเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการออมทองนะครับผมออมไปเรียบร้อยนะครับ100 บาททีนี้เนี่ยก็เพื่อนๆก็รอสักครู่นะครับเดี๋ยวเขาจะประมวลผลนะครับรอแป๊บนึงโอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับมูลค่าทองของผมนะครับผมมีออมอยู่ที่109 บาทนั่นเองก็จะได้ทองอยู่ที่ 0.0026 ของทองนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะยกเลิกการออมทองนะครับเอาเงินคืนนะครับแตะตรงนี้นะจุด3จุดที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่จุด3จุดที่อยู่ตรงนี้นะแตะตรงนี้กันเข้าไปครับ มันจะมีคำว่ายกเลิกการออมทองให้เพื่อนๆแตะตรงนี้กันเข้าไปครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะรับเงินคืนได้นะครับตรงนี้ผมมีอยู่ 108.61 บาทนั่นเองครับเสร็จแล้วเพื่อนๆก็แตะที่คำว่ายืนยันนะครับคุณจะได้รับเงินผ่านทาง truemoney Wallet นะครับเวลายกเลิกเพื่อนๆก็ยกเลิกแบบนี้ได้นะใครอยากจะออมก็มาออมแบบที่ผมบอกได้นะเป็นเทคนิคดีๆแล้วก็วิธีการออมทองนะครับมาแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการออมทองนะครับอย่าลืมสำคัญเลยนะเพื่อนๆจะต้องมาเช็คราคาทองก่อนการออมนะเราจะได้ราคาที่ดีนะครับเวลาเรายกเลิกเนี่ยเราจะได้เงินคืนที่คุ้มค่ามากกว่านั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องทางของเราด้วยนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับ